Give me the power. Oh, set me free.
New ซี อาร์ วี วี ซี วี อาร์ Honda CR-V ใหม่ ดีไซน์ใหม่ หรูหรา แข็งแกร่งในทุกมิติ ให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นด้วยกระจังหน้าแบบ Gloss Black ตกแต่งด้วยโครเมียมรมดำและไฟท้ายรมดำ ใหม่ล่าสุดกับไฟเลี้ยวด้านหน้าแบบ แอล อี ดี Squanter ล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตขนาด สิบแปด นิ้ว มาพร้อมด้วย Honda Lane Watch ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน เพิ่มความสะดวกสบายฝากระโปรงท้ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรี เบาะโดยสาร เจ็ด ที่นั่งมาพร้อมความสะดวกสบายเหนือระดับ ให้ทุกคนในครอบครัวเต็มอิ่มกับทุกไลฟ์สไตล์ความสุขได้อย่างลงตัว อีกทั้งห้องบรรทุกสัมภาระท้ายกว้างขวาง รองรับทุกไลฟ์สไตล์การใช้งาน ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ Push Start มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลขับขี่แบบ ที เอฟ ที และระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่ Memory Seats ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วแบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay พร้อมด้วยระบบนำทาง Navigator สามารถค้นหาตำแหน่งสถานที่ต่างๆได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการ Honda หรือร้านอาหาร หรือปั๊มน้ำมันต่างๆในส่วนของ Audio สามารถเลือกฟังได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี หรือว่า Bluetooth สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือไร้สายด้วย Wireless Charger เปิดมุมมองใหม่ด้วยหลังคาซันรูฟไฟฟ้าแบบพาโนรามา พร้อมระบบเปิดปิดแบบ One Touch